ราคาทองคำวันนี้ทำเอานักลงทุนใจหายใจคว่ำวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ราคาทองคำปิดตลาดปรับตัวลดลง 50 บาท แต่ที่น่าตกใจกว่าคือระหว่างวันราคาทองคำผันผวนถึง 23 ครั้ง อะไรทำให้ราคาทองคำถึงแกว่งตัวแรงขนาดนี้ มาเจาะลึกไปพร้อมๆกันครับ สาเหตุหลักๆที่ทำให้ราคาทองคำผันผวนในวันนี้มาจากปัจจัยภายนอกประเทศหลายอย่างเริ่มจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ DXY ที่ยังทรงตัวอยู่ในกรอบ 98.0 99.66 หน่วยทำให้ทองคำซึ่งปกติเคลื่อนไหวสวนทางกับดอลลาร์ไม่สามารถปรับตัวขึ้นได้มากนักนอกจากนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีก็ปรับตัวสูงขึ้นจาก 3.95% เป็น 4.02% ซึ่งโดยปกติแล้วการที่บอนด์ยิลด์สูงขึ้นจะดึงดูดนักลงทุนให้หันไปลงทุนในพันธบัตรมากกว่าทองคำทำให้ราคาทองคำถูกกดดัน แต่เดี๋ยวก่อนยังมีปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตานั่นคือการที่นายสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐมีกำหนดการจะพบกับรองนายกรัฐมนตรีจีนนายเหอลีเฟิงที่ประเทศมาเลเซียในสัปดาห์นี้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเจรจาระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ได้เน้นย้ำว่าประเด็นสำคัญที่สหรัฐต้องการหารือคือแร่ธาตุหายากเฟนทานิลและถั่วเหลือง แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญต่อราคาทองคำ เพราะประเด็นเหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องกับสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและเมื่อเศรษฐกิจโลกไม่แน่นอนนักลงทุนมักจะหันมาลงทุนในทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น แต่ถ้าการเจรจาเป็นไปด้วยดีความต้องการทองคำก็จะลดลงราคาก็อาจจะปรับตัวลงได้เช่นกัน ที่น่าสนใจคือสำนักงานศุลกากรจีนได้เปิดเผยข้อมูลว่ายอดนำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐลดลงต่ำสุดในรอบ 7 ปีในเดือนกันยายน 2568 จีนไม่นำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐเลย 0 ตัน จากเดิมที่เคยนำเข้าถึง 1.7 ล้านเมตริกตัน ในเดือนเดียวกันของปี 2567 ในขณะที่ยอดสั่งซื้อจากบราซิลและอาร์เจนตินาเพิ่มขึ้นอย่างมากแสดงให้เห็นถึงผลกระทบของสงครามการค้าที่ยังคงตึงเครียด นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหม่ระหว่างสองมหาอำนาจก็เป็นได้ ลองคิดดูว่าถ้าจีนไม่ซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐแล้วหันไปซื้อจากประเทศอื่นแทนสหรัฐจะตอบโต้อย่างไร และผลกระทบที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไร สำหรับราคาทองคำในประเทศนั้นยังคงอยู่ในช่วงขาขึ้น ตามราคาทองคำโลก ในขณะที่ค่าเงินบาทค่อนข้างทรงตัวนักวิเคราะห์จึงแนะนำให้ทยอยซื้อสะสมทองคำตามแนวรับที่ระดับ 65,600 บาท และขายทำกำไรตามแนวต้านที่ 66,100 บาท แต่ถ้าหากราคาหลุดแนวรับที่ 65,400 บาท แนะนำให้ขายตัดขาดทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยง สรุปราคาทองคำวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ราคาทองคำปรับตัวลดลง 50 บาท ผันผวน 23 ครั้ง ตารางสรุปการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำระหว่างวัน แสดงข้อมูลการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำ 23 ครั้ง โดยคงรูปแบบเดิมไว้แต่จัดเรียงให้สวยงามและอ่านง่ายขึ้น ครั้งที่ 23 ลบ 50 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 65,850 บาท ขายออกบาทละ 65,950 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 64,536.12 บาท ขายออกบาทละ 66,750 บาท ครั้งที่ 22 บวก 50 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 65,900 บาท ขายออกบาทละ 66,000 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 64,581.6 บาท ขายออกบาทละ 66,800 บาท ครั้งที่ 21 ลบ 50 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 65,850 บาท ขายออกบาทละ 65,950 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 64,536.12 บาท ขายออกบาทละ 66,750 บาท ครั้งที่ 20 ลบ 50 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 65,900 บาท ขายออกบาทละ 66,000 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 64,581.6 บาท ขายออกบาทละ 66,800 บาท ครั้งที่ 19 ลบ 50 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 65,950 บาท ขายออกบาทละ 66,050 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 64,627.08 บาท ขายออกบาทละ 66,850 บาท ครั้งที่ 18 บวก 50 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 66,000 บาท ขายออกบาทละ 66,100 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 64,672.56 บาท ขายออกบาทละ 66,900 บาท ครั้งที่ 17 บวก 100 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 65,950 บาท ขายออกบาทละ 66,050 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 64,627.08 บาท ขายออกบาทละ 66,850 บาท ครั้งที่ 16 บวก 100 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 65,850 บาท ขายออกบาทละ 65,950 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 64,536.12 บาท ขายออกบาทละ 66,750 บาท ครั้งที่ 15 บวก 50 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 65,750 บาท ขายออกบาทละ 65,850 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 64,430 บาท ขายออกบาทละ 66,650 บาท ครั้งที่ 14 ลบ 100 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 65,700 บาท ขายออกบาทละ 65,800 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 64,384.52 บาท ขายออกบาทละ 66,600 บาท ครั้งที่ 13 ลบ 100 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 65,800 บาท ขายออกบาทละ 65,900 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 64,490.64 บาท ขายออกบาทละ 66,700 บาท ครั้งที่ 12 ลบ 50 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 65,900 บาท ขายออกบาทละ 66,000 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 64,581.6 บาท ขายออกบาทละ 66,800 บาท ครั้ง